สวัสดีครับเจมาตกกลับมาอีกแล้วเราก็ยังอยู่กับกิจกรรมวาเลนไทน์เหมือนเดิมนะครับใครที่ ยังไม่ได้เล่นกิจกรรมเมื่อวานก็บอกเลยว่าถ้ามันต้องมีนะความจริงของวันนี้อาจจะยังไม่ต้องมีก็ได้แต่ว่าของเมื่อวานแต่ต้องมีนะครับเพราะว่าของเมื่อวานเนี่ย ใช้ได้มีแฟนก็ใช้ได้ไม่มีแฟนก็ใช้หาแฟนได้นะครับแล้วก็กิจกรรมเติมเงินยังมีอยู่นะครับถูกมากๆเลยเติมไปอย่างน้อยต้องเติมอ่ะ90เพชรเอาจริงได้ผู้หญิงถาวรนะไม่เติมไม่รู้จะคิดยังไงแล้วนะของอื่นแล้วแต่จะเติมไม่เติมแต่90เพชรมันต้องเติม นะครับทีนี้เรามาอยู่กับกิจกรรมใหม่นะกิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรม กล่องสุ่มวาเลนไทน์นะครับก็เป็นกล่องที่มีโทเค็นนะก็จะเป็นแบบพวกนี้ นี่อย่างนี้นะครับก็สุ่มก็มีโอกาสได้ของเลยกับได้โทเค็นไปแล้วก็เอาสามารถโทเค็นไปกดแลกของได้นะที่ต้องการ นี่คือตัวอย่าง นะครับซึ่งของที่อยู่ในรอบนี้เนี่ยก็ มีทั้งชุดใหม่ท่าทางหัวใจนะครับเยอะแยะมากมาย ชุบ ชุบ ชุบชุบชุบ ชุบชุบชุบ มาดูชุดก่อนดีกว่า ชุดนี้ก็เป็นชุดที่เข้ากับชุดที่เป็นชุดเติมเงินเมื่อกี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีไหมต้องมีนั่นเองนะครับจะให้แบบว่าผู้หญิงเขามีฝ่ายเดียวไม่ได้เราก็ต้องมีด้วยนะครับก็ต้องซื้อไปด้วยนี่ชุดผู้ชายก็เท่นะครับเป็นชุดที่แบบ เขาเรียกว่าใช้ในชีวิตประจำวันได้เข้ากับเทศกาลวาเลนไทน์คิดดูสองตัวนี้ใส่คู่กันอู้น่ารักมูมีฟุ้งฟิ้งนะครับ โอ้เกาหลีก็ใจบอกเลย ใครไม่มีเนี่ยบอกเลยว่า ไม่อินเทรนด์ช่วงนี้นะครับระวังหาแฟนไม่ได้นะเพราะแบบผู้หญิงเขามีแล้วไงใช่ป่ะผู้หญิงเขาเติมเงินให้90เพชรไงแล้วเราอะ เราก็ต้องมีไงจะได้ไปคู่กับเขาไงที่ดูใช้ท่าคู่เมื่อวานนี้โอ้โหเข้ากันน่ารักจะตายนี่มันพี่แจ็คสันหวังตอนเนี้ย นี่นะครับมาดู ชุดนี้ก็มีทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันนะครับอยู่ใน ตัว กล่องสุ่มวาเลนไทน์นะครับก็ อย่างที่บอกไปว่าสามารถ ใช้โทเค็นแลกได้นะครับแล้วก็ราคากล่องเนี้ยราคาอยู่ที่15เพชรเท่านั้นนะครับแล้วก็ ลดราคาเหลือ10เพชร4วันนะครับถูกมากๆเลย สุ่มได้ตั้งแต่วันที่13ถึง26กุมภาพันธ์นะครับของที่พี่ว่าสวยสุดก็จะเป็นชุดนี้แหละนะมีทั้งหมด4ชิ้นด้วยกัน part แรกก็จะเป็น part เสื้อ นะข้างในก็เป็นเสื้อคอเต่าแล้วข้างนอกก็เป็นเสื้อ แจ็คเก็ตคลุม น่ารัก part สองเป็นเกงก็สวยดีนะครับไม่ได้ อาจจะไม่ได้แปลกมากนะมีกิมมิคใส่แบบหัวใจเข้าไปนิดหน่อยรองเท้าน่ารักนะครับเข้าคู่กับตัวผู้หญิงเลยหัวใจของผู้ชายเป็นสีดำส่วนอีกอันหนึ่งที่เท่ก็คือทรงผมนะครับเป็นหมวกบินนี่แล้วก็ หัวขาวนี่แสกกลางเท่อยู่นะอันนี้ไปใส่กับชุดอื่นได้เยอะเลยทรงผมเนี่ยนะครับ ก็ดวงดีก็เปิดจากกล่องได้เลยดวงซวยก็189เพชรนะครับสำหรับอันนี้ ต่อมาอีกชุดหนึ่งก็เป็นชุดเก่านะครับชื่อแพ็ค E Heart Sticker ก็คือตัวนี้เคยแจกไปแล้วนะครับแล้วก็ใครที่เล่นกิจกรรมไม่ทันตอนปีที่แล้วก็ซื้อซะเนาะอันนี้ก็เป็นชุดที่ได้รับ Popular Vote นะครับของการประกวดออกแบบชุดซึ่งเดี๋ยวปีนี้ก็น่าจะมีการประกวดออกแบบอีกก็รอดูได้นะครับว่าจะมาช่วงไหนก็อย่าลืมไปออกแบบกันถ้าอยากได้ชุดที่ตัวเองชอบ ครับตัวนี้ก็อยู่ที่119เพชรนะครับ แต่ว่าถ้าดวงดีก็เอาจากกล่องไปเลย น่ารักดี จะเป็นแบบแนวแบบเกมเมอร์เกมเมอร์หน่อยใช่ปะ กางเกง รองเท้าสวยแล้วก็ทรงผมน่ารักมากของเด็ดอันนี้คือทรงผม มาพร้อมกับ หูฟังหูแมว 119สำหรับคนดวงสวย นะครับเอ้ยตะกี้บอกอย่างว่าตู้เอ้ยกล่องตั้งแต่13ถึง26เหมือนจะบอกแล้วโน ต่อมาจะมีชุดระดับสีม่วงอีก2ชุดด้วยกัน นะครับ อันแรกจะเป็นชุดผู้หญิงอันนี้ก็น่ารักมากเป็นกิจกรรม Free Fire Idol นะครับรอบที่แล้วก็ให้ไอดอลเขาไปใส่ก่อนตอนนี้ก็มาให้เรา ใส่ตามไอดอลได้ละ นี่ชุดนี้ในแพ็คชิบุย่าไอดอลน่ารัก นี่เห็นไหม นี่ พอแรกก็เป็นเสื้อนะครับเป็นเกาะอกสีสันแบบแปรดๆนะเอาไปใส่ชุดอื่นได้ตัวนี้น่ารักดี นี่สองเป็นกางเกง น่าจะโป๊ไปก็เลยต่อผ้ามานิดนึงตอนแรกซื้อมาอาจจะเสมอไปนิดนึงนะ รองเท้าสีแบบแปรดๆแล้วก็ทรงผมน่ารักตัว นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่199โทเค็นสำหรับคนที่อยากได้นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่ง เป็นระดับสีม่วงเหมือนกัน อยู่ไหนล่ะ <laughs> ฟาเทสตีชื่อแพ็ค เพิ่มหากัน หาไม่เจอก็ขออภัยอันนี้เจอแล้วนะแพ็คชิปคิด อันนี้ก็เป็นแพ็คย้อมสีมานะครับใครที่ไม่ชอบย้อมสีก็ไม่เอานะครับใครที่ชอบย้อมสีก็เอา ของเก่าเป็นสีแดงน้ำเงินนี่ก็ย้อมมาเป็นแดงเหลือง เอ้ยน้ำเงินเหลือง ชุดก่อนเป็นชุดออร์แกนิกนะครับ กางเกงเป็นเปลี่ยนเป็นลาย camo สีขาวสีแบบ ทหารหน่อยนะครับทหารแบบทะเลทรายก็รองเท้า ก็หมวกกันเท่ดีอันนี้ อยู่ที่199เพชรเช่นเดียวกันไม่199เพชร199โทเค็นเช่นเดียวกันนะครับ ที่เหลือก็จะมีของอื่นอีกนะครับไม่ว่าเป็นกระเป๋ากระต่ายชมพูนะครับกระเป๋า มังกรชมพูนะครับ มีไม้เบสบอล ไม้เบสบอลอันนี้เคยรีวิวไปอย่างน่ารีวิวก่อนละกัน ระดับสีม่วง นี้น่ารักมากดูดิ เราเคยรีวิวไปแล้ว เบสบอลหมา แล้วก็ อันนี้79โทเค็นนะครับ มี emote 3อันด้วยกันนะครับ emote ก็จะมี ถ้าให้หัวใจ1อัน ถ้าให้หัวใจนี้จะแบบเก่ากึกนิดนึงแบบให้หัวใจแบบอันแรกเลย อันนี้ นะครับก็เป็นท่าที่แบบ ประจำเด็ก Free Fire ต้องมีทุกคน ปั๊บ ให้หัวใจอันที่1อันนี้ที่99โทเค็นสำหรับคนดวงซวยนะครับ อันที่2ก็เป็นท่าทางเต้นกับน้อง ซาซิล นะซาซิลให้แหวนมามั่นแล้วก็แบบอุ้ยเขินจุงเบยเต้น ซาซิลน่ารัก นะครับ แล้วก็ท่าที่3ก็เป็นท่าแบบสีแดงอันนี้ก็เป็นท่าหัวใจใหม่นั่นเอง ตัวนี้ เป็นแบบให้แบบกลุ่ม สำหรับคนหลายใจชอบให้ทีละ4คน ก็ใช้นี้ได้ ปุ๊บ ว้า ปัง นะครับอันนี้ก็ อยู่ที่169โทเค็นนะครับก็ถ้าใครดวงดีนะก็ได้เลยใครดวงซวยก็เหมือนเดิมเอาไปแลกได้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย